มื้อนี้ผมมาบ้านนางเติ่ง เลย ลูกหลานพามาเบิ่ง หาเลาะเบิ่งหันเบิ่งนี่ก็เลยมาเห็นยายเดี่ยนนี่แหละครับยายเดี่ยนนามสกุลหยังครับ
เครือบุดดี
ยายเดี่ยนยายเดี่ยนเครือบุตรดี ก็เลยต้องการให้คุณยายเพิ่นเข็นฝ้ายให้เบิ่ง
หัวใจของผมนั้นมันสีครามอยากบอกคนงามสีครามเป็นสีสกล หากใครเยี่ยมเยือนแล้วจะสุขใจล้น สีเมืองสกล นั้นคือสีคราม หัวใจของผมนั้นมันสีครามอยากบอกคนงามสีครามนั้นอยู่วางใจ คิดถึงคนดีอยากร่วมชีวีกับสามวัยคิดถึงด้วยใจ อยากให้มาเยี่ยมสกล ครามเอ๋ยครามงามอยู่ในใจจิตดังเนรมิตจากเทพเบื้องบน ครามฟ้าครามดินทวินมวลชนหัวใจเปี่ยมล้นหัวใจสี